นะคะก็มาหาเห็ดนี่ก็หาเห็ดคือกันนี่ หาเห็ดคือกัน หาเห็ดในป่านะคะ ทุกคนน้ำท่วมพ่อใหญ่หนูจันบอกว่าโอ้ท่วมดังเราละ <laughs> นะคะอันนี้บรรยากาศทุ่งนานะคะพ่อแม่พี่น้องโอ้เนาะได้เฮ็ดเพาะหลายบ่ลูกไผ่โอ้ยบัดยามนี้เพิ่นบ่เอิ้นลูกไผ่เนาะ <laughs> โอ้ยบ่ทันได้อยู่
สิปากดังแท้เขาสิมาเก็บน้ำ
สิพาเบิ่งนะคะ นี่ละมันสิเฮ็ดเพาะมันสิอยู่ในนี่ล่ะ ใส่อีแม่ให้บ่วงมาอยู่บ่
พวงอะ ตอนใหญ่นี่
อู้บ่วงหาเฮ็ดเพาะ แล้วก็ล้างแล้วก็ไปตักแกงอีก
ตัดแกงคือเก่า
คือเก่า คนนุ่นสิพาทุกคนไปเบิ่งนะคะ บรรยากาศทงทงหน้านะคะโอ้ไปเที่ยวทะเลติครับ
งัวอันนี้ก็งัว
บ่ค่ะเมืองนอกค่ะยูยูบีตอนนี้ยูยูบีเลยนี่ งัวไผล่ะนี่
ให้ไปอ่ะปล่อยไว้เลย
<laughs> ปล่อยให้มันกินเขาเราดีกว่าเห็ดเส้นแล้วก็น่า
ถ้ามันพอ
งัวสวัสดีจ้าสวัสดีแน่
ถ้า ถ้ามันพอเฮ็ดปวก
สวัสดีก่อน
อย่าบอกเขาเจ้าเด้อ
หนึ่ง สองสามอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีแม่นาง โอ้ยเนาะ อยู่ฟินแลนด์บ่จ้าแม่นจ้าอยู่ยูบี <laughs> หยอกค่ะอยู่บนค่ะ อยู่บนนะคะอันนี้ก็คือมาหาเห็ดนะคะ
พอเฮ็ดปวก
โอ้เจ้าสีบัวบัวบัวละ นะคะบรรยากาศ บรรยากาศบ่มีหยังหลายค่ะนี่ค่ะมีมีซ้ำนี่ล่ะค่ะ งัว สองตัวกำลังคุยกัน <laughs> โอ้ยไผว่างัวงัวกับกล้วยคุยกันได้นี่อ้าวบ่แม่นงัวกับคนคุยกันได้นี่
เฮ้ยพี่
อืม ปลาหมึกหาถุงมื้อแรงมื้อแรงปลาหมึก มื้อแรงปลาหมึกนะคะมื้อแรงปลาหมึก
มันเฮ็ดพอเขาก็เฮ็ดปวกเขาสิ
มื้อนี้ไผสิจองก็จองเด้อห้ามสั่งหลายโลเพราะว่าที่หามานี่ยังมันได้พอโลอยู่ ดอกหนึ่งก็หอยพระทันใดนะคะ เข้าป้ายอีกแล้วพุ่นว่าอย่าพึ่งปลาหมึกค่ะลูกค้าใจเย็นๆก่อนค่ะ ใจเย็นก่อนนี่มื้อแรงก่อนนี่มื้อแรงมื้อแรงนี่
เปิดเปิด
เตรียมเงินไว้หลายๆเด้อค่ะเพราะว่า เตรียมซอยกันซื้อเด้ อันนี้นี่หูหูแมงกินูนนี่นี่แมงกินูนที่อยู่แบบนี้นะคะ ทุกคน นี่คือหูแมงกินูนเอ้ยอย่า นี่คือหูแมงกินูนนี่นี่ เห็ดปวกเห็ดปวก อุ้ยเห็ดปวกมึงมึงมึง
เฮ็ดปวก อย่าบอกไผเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดปวกดอกนึง
นี่เห็ดปวก เห็นเห็ดปวกดอกหนึ่งห้าหมูมันห้าหมูมัน
อุ้ยอุ้ย
อืม นี่นี่เห็นเห็ดปวก โอ้
อืม
มันเป็นเห็ดปวกอยู่มันบ่
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก แม่นบ่วะแม่นละเนาะ
เมนเมนเมน
เดี๋ยวดมมึงก่อนสัมผัสก่อน
สัมผัสสัมผัส
อุ้ยแม่นอีหลี
เออเมนเมนเมน <laughs> ฟันเอาหมามาคุย โอ้เนาะ ป้าพงบ่ทันได้ขาย
นี่
อย่าพึ่งเด้ออุ้ยพวกทุกคน
เฮ็ดปวกอีหลีอุ้ยมาเด้อขวัญเฮ็ดปวก
อืม เออมาดูก่อนอย่าปากอย่าปากอย่าปากเขาจีขึ้นมา
ปุ๊บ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 
ใช่นี่ อู้อีหลีอีหลี อีหลีอีหลีใช่ละใช่ละ ใช่คอยขึ้นเนี่ยบ่เห็นเจ้าสีมันยังมา <laughs> คอยฮู้น้ำจากซื่อๆได้นี่ใจมันแม่นอยู่
บ่ บ่แม่นใบตอง
อู้ บอกไปเลยเลยพากูดีใจ
ใช่ล่ะ เฮ็ดปวกดอกเดียวนี่บ่
เออเฮ็ดดอกเดียวหั่นล่ะ
อ๋อ
หมูมันเขาอาจสิลงหมูลงพวกก็ได้เด้
อะไรเฮ้ยยังไปดิ
อู้ปากขน้อยเป็นบาจ่อย หาม <laughs> ดีใจนะ
ปวกดอกเดียวนี่บ่
เออดอกเดียวหั่นล่ะ ใส่น้ำหลายๆเอา <laughs> ห้ามจ้องหลายเด้ผู้พันจ้องหลายห้ามจ้องหลายเพราะว่าหากระไดดอกหนึ่งที่หามาอ่านเบิดมือเท่าคำนี่เอ้ยโอ้ย หมื่นอีหลี นะคะ
ธุรกิจหมู่เฮาเฮ้ยเฮาน่ะ
สั่งสั่งจ้องไว้เลยแต่ว่าสิได้หรือบ่ได้ให้อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวสิพามาเบิ่งหูแมงกินูนบัดนั้น นี่คือหูแมงกินูนนะคะทุกคนอาจสิเบียดนัวในนิดนึงสร้างมันเถอะ นี่คือหูแมงกินูน แมงกินูนสิอยู่ในต้นไม้แบบนี้ล่ะค่ะทุกคน อันนี้คือแนวหาเห็ดแต่ว่าเห็นหูแมงกินูนเราก็ต้อง เอาตัวรอดนะคะ โดยการเจาะหูมันนะคะ แต่ละหูมัน โอ้หูมันตันตัวนี้ หูมันตันแล้วนะคะแมงกินูนนาสิบ่มีล่ะ อย่าเพิ่งจ้องนะ จะไปอุ้ยนี่ดินี่ดิเห็นบอกค่ะทุกคนนี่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 เห็นบอกค่ะแมงกินูนโอ้ยเห็นบ่ล่ะ นี่ก็บอกแล้ว เป็นแมงกินูน นี่นี่นี่
เนาะ
ขอบริตัวเด้ อุ้ยนี่นี่ ใส่โปดเลย นี่ค่ะทุกคน เห็นบ่ล่ะบ่เห็นบ่เห็นอย่างนั้นนี่เห็นบ่ล่ะนี่นี่นี่ หามที่ต้นไหนหามที่ต้นมัน
อย่าปาเดี๋ยวสิโดน
อืม เพราะว่าซับเพซัตตาให้มันล่ะ หาอีกค่ะหาอีก
นี่คือแมงกี
ระวังงูเด้อขอบคุณค่ะแมงกินูนค่ะแมงกินูน แมงกินูนช่วงนี้มันกำลังเสียบเด้ ใจละเฮ็ดหมูจ้าบาดน่ะ
บ่มี
อู้
ดอกเดียวนี่ล่ะมันอ่อยนี่ฮะ
นะคะทุกคนผู้ใดมากะมีกบบ่บ่บ่ได้เอากบมาขายเด้อทุกคนปลาหมึกเนี่ยมื้อแรงหันมื้อแรงนี่ขายปลาหมึกได้ มื้อแรงนี่สีบังคับให้พ่อขายเพราะว่าเป็นหยังบ่ เราจะ เอาไปสมลงสีแล้ว ลงสีนี่ก็เพ่แล้วเพ่อีกนะคะทุกคน บ่ได้สีเขาได้ นะคะ
ไปต่อ
มา ไปต่อฮะ แล้วที่จะบอกว่าดอกดอกนั้นเป็นไส
มีอะไรในตะกร้า
อู้ดอกเดียวของบ่
อืม
มันก็สิอิ่มเว้ย
เปิดจ้องเพิ่นก็
ปลาหมูนเด้อค่ะ
ดอก
เอาหมึกสองโลอย่าพึ่งอย่าพึ่งสั่ง บอกว่าอย่าพึ่งสั่ง
บ่ได้ขาย
บ่ทันได้ขายยังไงบ่ทันเปิดร้านอยู่จะแม่น นี่ล่ะเห็นบ่ล่ะบัดยามคนมันขายล่ะบ่สั่งได้บาทน่ะสั่งเนี่ยมันบ่มีได้บาทน่ะ นี่บอกว่า ไปหาเห็ดหาแมงกีนูนแถวไรเบียชัดแถวบ้านเขามา ส่งบันสำโลงเด้ออุ้ยพี่สุกี้สุขีพี่สุขี <laughs> สุกี้เลยสิพี่สุขี
ปวกออกได้ ได้ละหนึ่งดอก
นั่น
ดอกกระเจียวดอกกระเจียว
ไอ้ดอกกระเจียวเถามันเถา
บ่เท่ากับบ่พอกัน
อืมถ้าบ่เถานี่คือสิบ่เห็นดอก เหงื่อคู่ก็ข่อยก็คือสิเถาล่ะเบิ่งส่ง เฮียแจดลองเพลงให้ฟังในแจดใสขาแจดใส นี่ เอากุจีสองโล กุจีห้ากระไดตัวหนึ่งสิสั่งสอง
มิกิโน่
แมงกีนูนแมงกีนูนมันเป็นจุจีเด้ แมงกีนูนก็อีกี
นออูนูน
เออกีนูน
ไม่ มันคือกีนูน
นะ
นูนจออีจี
อืม
ฝนกระตก
งูสิงบ่มีใครจะถามหาเนี่ยมันบ่มีอีกบ่โอ้ บอกว่าถามหาเนี่ยมันมีอีกพี่ ไผสิสั่งเฮ็ดปัวก็สั่งไว้เด้อค่ะเพราะว่าหาก็ได้ดอกหนึ่ง
นี่นี่นี่กล้วยหนึ่งกล้วยหนึ่ง
บ่แม่น
อุ้ยจิโปมันนี่
อืมอันนั้นที่โปม ไผสิสั่งกาก็สั่งได้เด้อค่ะนี่กา กาไผละบ่ฮู้ไผอยากได้ก็มาสั่ง
อุ้ยดอกกระเจียว
แต่ว่าบ่แม่นกาข่อยดอกว่า <laughs> ไผอยากสั่งก็มาสั่งแต่บ่แม่นกาข่อยเด้อ เอาปลาหมึกยังว่าบ่ได้ขายปลาหมึกตอนนี้
มามาหลุนกันเอาห้อยเผยให้พอ
เฮ็ดพอเฮ็ดพอเข้าไปเอาแถวใดกันนี่ นี่สิพาเลาะไปเรื่อยๆนะคะ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเพราะว่า
ๆมัน
เลาะไปเบิดล่ะอู้บักม่วงบักม่วงหล่นนี่
นี่บ่คอต้นนี่บ่คอ
นี่ต้นมะขอค่ะทุกคน มะขอนะคะมะมะขอมะ เออมะขอ นี่เห็นหมหมากมันนี่ค่ะนี่มันคือหมากมันนี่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 หมากคอนี่เห็นบ่นี่ เออ บ่ได้ขายของขายบักคอ โอ้ยบอกเจ้าก็ดีบ่ฟังเนาะพ่อใหญ่ หน่อไม้ไผ โอ้หน่อไม้ทุกคนทุกคนหน่อไม้ โอ้ บึ้งหาโตบ่ได้ขายบึ้งเด้อค่ะบ่ได้ขายบึ้งอันนี้ก็น้องสานะคะ น้องสานี่ก็ต้นมะขออีกแล้วนี่ นี่มะขอมันบ่มีต่ำๆสิเอาให้เบิ่งนี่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 ต่ำๆนี่ นี่คือมะขอเดี๋ยวสิกัดให้เบิ่ง อ่ะ อืม อืม สม นี่ค่ะเห็นบอกข้างในมันจะเป็นแบบนี้ ปลาคอสองโลบ่ได้ขายปลาคอเด้อค่ะบ่ได้ขายปลาหมึกเนี่ยมือแรง เนี่ยมือแรงยังว่ามื้อนี้ บวกกันหน่อยแม่น
บ่เอาดอก
อืมว้าวว้าว
ยิงแน่จักหน่อย
เฮ็ดสามดอกจักบาทดอกพึ่งได้ดอกเดียวค่ะพึ่งได้ดอกเดียวอย่าเบามาก ปะ เฮ้ย
ใครหักไปก่อนเลย
อู้น้องไม่
มีคนหักไปเลย
โอ้ เฮ็ดหมูตกใจอีกละ นะคะก็เป็นธงหน้าของ
น้องแปะ
น้องพ่อไอ้นะคะมันบ่เบียชัดโอ้ยซักเอ้ยอาย จักสิมานยังนี่น้องใหม่ก็ได้ซ้ำนี่ เอาเฮ็ดมาโซ่พุ่นแน่เอาเฮ็ดมาโซ่บ่หันนะเฮ็ด
มันหักเลย
มันหักมันหักโซ่บ่ได้อู้ สองพัน กว่าคนจะเข้ามาเบิ่งยังก่อนนี่ มาเบิ่งเอื้อยข่อยบ่ นี่ล่ะค่ะเอื้อยข่อย ของแท้ เฮ็ดพอสองโลได้เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
ดอกหนึ่ง
ดอกเดียวจะเอาสองโอ้
หาเขาเด้อ
ตาก่อน หามาเบิดมือได้ซ้ำนี่ล่ะ ฮะ
นี่คือนอใหญ่สุดในตอนนี้
เออ นะคะทุกคน
ธุรกิจใหม่มั้ง
ไผอยากได้กามาลกก็เด้อค่ะแต่ว่ามันเป็นหน้าหนูดอกว่า <laughs> หน้าไผสิสามเขามาลกเอาเด้อนี่กาแต่ว่ากาหน้าไผบ่ฮู้ <laughs> มันเป็นหน้าหนู บู้ขี้ซี่
แม่กระแสพูดกันนะ
อืม
เอาแน่เอานะ
เอาแนวเนี่ย หยิบเอาเนี่ย เดี๋ยวสิพาทุกคนไปหาเห็ดพอนะคะ
หูจักกี่สี่บ่ถามเขา
นี่หูจักขี้ซี่บ่คะนี่ อันนี้คือขี้ซี่นะคะนี่เอาบ่แม่น <laughs> ปิดทางแท้ล่ะนี่ ขี้ซี่ ขายบ่ค่ะเพชรดอกเดียวจะกะสิเอาบ่จะกะสิบังคับมันน้องข่อยบ่ โอ้ยคืนข่อยจะแม่นบ่มีเด้อเออนี่ คืนข่อยฮะ จะแม่นเป็นหาไอ ลิงอยู่ต้นไม้นะลิงอยู่ไสคะลิงอยู่ไส ลิงอยู่ไสก่อน อืมให้สิพากันขาม
อืม
ไปฟังไปขามไปฟังอีปอ อู้ อู้จะเป็นบู แม่น่าจะคลองดิงุ่มหัวงุ่มยังเนาะเว้ย นะคะบรรยากาศ เดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่
กระป๋า
ลงลงลงทางนี้ลงทางนี้ นี่ลงทางนี้มันตื่น
เอาหูนะเฮ้ยไปที่ เอาหน่อไม้ก่อน
เออนี่มันมีทางลงอยู่นี่ เออมีทางลงอยู่ไปหาเห็ดพอ ฟังทางคุณ ฟังทางอีพอ นี่นี่นี่ลงทางนี่
นี่หน่อไม้เฮ้ย
น้องไม่น้องไม่เออเอาเอาเอาไปเจ้า ผู้เจ้าหาเป็น เอออะไรเฮ็ดแบบนั้นล่ะ เออ
หน่อไม้เฮาก็มีเจ้าหน่อ
เออหาแบบนั้นหาแบบนั้น
ที่ปี
อู้ไอ้ละเจ้าเฮ็ดเป็น เฮ็ดแน่ ขามไปอีกฝั่งหนึ่ง
นั่นน่ะหาไปก่อน
เดี๋ยวสิพาทุกคนขามไปนะคะ นี่ อันนี้อยู่เมืองนอกนะคะทุกคนบ่ต้องตกใจ ยูบี โอ้มันเป็นกบตูนหม้อทุกคน เดี๋ยวสิพาหาเลย
อุ้ยหน่อไม้สิ สูงหลายเว้ย
อ่าเออ มันจะเป็นเออเนาะ
อุ้ยหน่อใหญ่ค่ะ
หาเห็ดนะคะทุกคน
อยากกินแบบนี้แล้ว
เอออยากกินก็หาเอา หาเห็ด
ขอกู้เก้านี่เด้อ
โมมีอีติ กระปูโมมีทุกคน เดี๋ยวขามไปฟังปู มันมีหอยคนอย่างนะคะทุกคนเพราะว่ามัน เอ้าเราไทยนะอะไรวะเออ เออนี่เราไทยนะอะไรบ่มีมองหาเด้ มองหาบ่มีเด้นี่ เจ้าเฮ็ดหยังเอื่อยเอื้อยหา มีปลาวานไหมครับ บ่มีปลาวานนั่นขายปลาหมึกยังมื้อแลง นี่เห็นบ่ห้อยอุ้ยมันมีรอย รอยเท้า คนน่าจะมาก่อนนู่นล่ะหนูคิดว่าเออนี่มีห้อยเท้า อืม เขามาหาก่อนเจ้าล่ะ กลับบ้านแล้วค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะ นี่ละค่ะ เมื่อวานงานดึกนะคะ เมื่อวานลองอยู่ลองเพลงอยู่สุขุมวิท นะคะ เขาหาอย่างไรเนาะ เขาอยากกินเนี่ยมันหายากจะได้เอื่อยกู มาน้ำกันสองคนนะคะ จับสิงโตบ่มี อยู่นี่บ่มีบอกเลย บ่มีล่ะเขาจะมาหาเบิดล่ะหน่อไม้เขาก็มาเอาเบิด ฮันละสา จะไปไสหัน ไสละมองเฮ็ดพอ ฝนก็ตกนี่ นี่เดินนี่บ่เออนิน นี่เดินนี่บ่ สั่งงูสิงสีมาสั่งงูสิงหยังเขามาหาเห็ดบ่หันได้เห็ดปวกดอกหนึ่ง ได้เห็ดปวกดอกหนึ่งนี่นี่ก็แมงจีนูนตัวหนึ่ง สั่งไว้ก็ได้ นี่หูจีรอนี่นี่อันนี้คือหูจีรอนะคะบ่เชื่อสิขุดให้เบิ่ง นี่คือหูจีรอ หูไม่ใช่บัดนะ นี่คือหูจีรอนะคะทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นหูจีรอหูใหม่ๆหูสดๆเลย นี่เห็นบ่มันทิ่มขี้มันไหวอยู่นะหูนี่ นี่หูจีรอ งาน แล้วก็สิเลิกลงไปเรื่อยๆได้บาดนะ นี่เนี่ยบ่ได้เอาเสียมมาเนาะ ขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ใช่ว่าเบิร์ดใด นี่ค่ะ อันนี้คือจีรอจีรอมันสิหัวหล่นๆโตสีสมๆนะคะ โมเมนต์พระได้ทุกคนจีรอคือจีรอเด้ เอ้าหูมันคือหลีเอาวะ นี่ค่ะหูมันเพราะว่าหนูบ่ได้เอาเสียมมานะคะ บ่คิดว่าสิมาหาอันนี้ นั่นเห็นบ่หัวมันหั่นเห็นอยู่บ่หัวมันคะนี่ ทุกคนเห็นหัวมันอยู่บ่คะ นั่นเห็นบ่ฮัลโหล ฮัลโหลนี่ออกมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ลูก ออกมาออกมา อ๋อนี่นี่ค่ะ เออ เออ นี่ นี่ อันนี้ยังยังอ่อนๆอยู่นะคะนี่ยังอ่อนๆอยู่เอ้ยเอ้ยตกใจเบิด อันนี้นะคะนี่นี่เห็นบ่น้องยังน่ารักอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องก็สิหมุนลงเอง เอาเราจะให้แช่คอยขามไปจังได เอา คือสิจำทางขามได้บาทนะ เอา จะจะไปหาดอนปราสาทบ่ อยู่นี่ตัวมันมีผลมันมีเฮ็ดเนี่ยกันหน่อยบ่ พ่อใหญ่เจ้าก็ให้คอยเห็นเฮ็ดแหน่ เขาคือได้เฮ็ดปวกดีแท้ล่ะ เอ้าเอื้อยหนูก็เฮ็ดจังซี่คือเฮ็ดจังซี่กับหนู คือให้หนูย่างไปผู้เดียว คือสั่งเป็นหายแท้บัด เดี๋ยวเด้อค่ะหนูสิกระโดดหมองนี้ มื้อนี้บ่ทันขายปลาหมึกเด้อค่ะมื้อนี้ ปลาหมึกหั่นมื้อแลงพุ่น เจ้าอยู่ไส เออนิน อู้ ไปบักไกลหนึ่ง แล้วไปจังได๋บัดน่ะ เอ้า ข้ามก็บ่ได้เด้นี่ขายังสั่นอยู่ อู้ คือโหกแต่ละบัดเนี่ย มันมีเห็ดเนี่ยบ่ กระป๋อม กระป๋อมแหละ ผู้ใดอยากซื้องัวนะคะ ผู้ใดอยากซื้องัว ผู้ใดอยากซื้องัวนี่ซื้อได้นะคะนี่งัวนี่ ขายตัวละพันก็พอละ บ่ฮู้ว่างัวไผนะคะอยากได้ก็มาเอา <laughs> บ่ฮู้ว่างัวไผนะคะอยากได้ก็มาเอา ขายนั่นล่ะค่ะเพราะว่าย่างมาบ่พอเจ้าของก็บ่อยู่ เอ้าแล้วเอื้อยหนูไปไสบัดน่ะเอ้า หนูเห็นเห็ดปวก เฮ้ยหนูเห็นเห็ดปวกค่ะเห็ดปวกเฒ่า เอ้า เห็นเห็ดปวกเสย เฮ้ย เห็ดปวก เอ้า อืมเห็ดปวกเห็ดปวก ได้ละดอกหนึง อย่าปากเลยค่ะเอื้อยหนูสิฮู้ว่าหนูหาเห็ด เดี๋ยวเราสิให้คนมาหยังเอ้ามีแต่หมู่เฒ่าๆเด้อนี่ เฮ้มีแต่หมู่มันเฒ่าว่ะ ทุกคน นั่นเห็ดปวกเฒ่า เห็นบ่คะ อุ้ย เห็ดปวกเฒ่า อุ้ยเสียดาย อุ้ยดอกจะดอกอันนั้นนุ่มๆมันสิใส่เบิดล่ะ อย่าปากเด้อเอื้อยหนูสิฮู้ค่ะ หนูสิบ่คานหลับแล้วเพราะว่า เราสิฮู้ว่าหนูหาเห็ดอยู่นี่ นะคะทุกคน อืม โอ้อย่าปากอย่าปาก มีแต่เห็ดปวกเฒ่า โอ้ยบ่ได้บ่ได้เอ้ยหม่องคือเฮ้ยเฮ้ย ตกใจเบิดหาง <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะในความแบบว่าบ่สุภาพ โอ้ย เห็น ต้องหาหมู่มัน หมู่มันสิอยู่ไกลๆมันนะคะ เดี๋ยวเด้อ หนูสิพาเขาไปหาหม้องเลิกๆแต่ว่าห้ามเสียงดังเพราะว่าเอื้อยหนูสิรู้ นะคะ เพราะว่าการหาเห็ดนี่เขาบ่ให้เสียงดังเด้ เวียนหัวนี่เด้อล่ะค่ะ แต่ว่าเอื้อยหนูก็เงียบเด้ล่ะ แต่ว่าเอื้อยหนูก็เงียบบ่แม่นละพ้อเห็ดบ่จัก <laughs> โอ้ยเนาะต่างฝ่ายต่างอันนั้นพ้อ พ้อแล้วก็เงียบใส่กันเอาไว้ บ่ได้เด้แบบนี้ ระวังทางกระเบิงเฮ็ดพ้อไปนำนะคะโอ้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยังเอ้ยนิน อู้เจ้าก็อยู่ไกลแต่คนสิข้ามน้ำไปจังใด อุ้ย เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ฮ้ายเฮ็ดละงู อุ้ย อุ้ยฮัก อุ้ย อุ้ยเบิ่งในทุกคน อุ้ยหวัดดีค่ะเอื้อยดาว เอื้อยดาวจะอยากกินเห็ดอยู่บ่เอื้อยขอถามซื่อๆนี่ล่ะ ขอถามซื่อๆว่าเอื้อย นี่เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเบิ่งหนูคนมัน คนมันสิมานเนาะ มันเฮ็ดเบื่อบ่วะเอาไปกินเอื้อยหนูสิบ่ เล็ดสมอหลีบ่ <laughs> อุ้ย มันมีแต่ดอกกะเฒ่านะ อืม ได้อยู่ว่าเงินนี่ ฮ่าเราได้อยู่แล้ววะไปหาเราที่นี่ อืมอันนี้นี่เฮ็ดเบื่อนี่เบิ่งส่งแล้วนี่เฮ็ดบวกบ่เบื่อ นี่ที่พาทุกคนทุกอันนะคะ เจดาวไปใส่ละเจดาวสิกินอยู่บ่เจดาว เจ้าสิกินอยู่บ่ก็ได้ดอกหนึงนะเจ ผุนเราอยู่ผุนเราอยู่ผุน ผ้าตาก ก็ว่าคนมาหาอีหยังแบบนี้ เขาบอกให้เจ้าหาเงินแล้วก็ซื้อเอา อุ้ย เออนี่ไม่ได้เฮ็ดปวกเถ่าวะ เฮ็ดปวกเถ่าก็เลยบีมันถิ่ม นี่มันเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ก็เห็นเฮ็ดเบื่อ
เออนี่ได้สองดอกไปไปจองไว้หน่อยเพิ่นก่อน
เออนี่ไผจองไผจองไอ้เฮ็ดปวก ไผจองเฮ็ดปวกบอกเด้อค่ะนี่ เอ้ยหนู
สวัสดีค่ะ
โสดลูกหนึ่งค่ะ
โสดลูกหนึ่งมาเลี้ยงซอยกัน
อืมหาคนมาเลี้ยงซอยดื้อค่ะ ลูกงานว่าเป็นพี่เป็ด ดื้อคัก เออนี่เขาคือต่อก็กลักว่ะ หัววะ ผู้ใดอยากได้งัวเด้อค่ะเบิ่งเอาโหลดอยากได้ตัวใด อยากได้งัวตัวใดก็เบิ่งเอานะคะเพราะว่ามันบ่แม่นงัวหนู มีปลาหมึกบ่ครับบ่ได้ขายปลาหมึกมื้อนี้มื้อแลงมื้อแลงโอ้ยเนาะ บอกว่ามื้อแลงมาดอนปราสาทนี่เงินนี่ เอ้ยนี่มองได้ว่าเฮ็ดเพาะ เขาอยากหาเฮ็ดเพาะหาแม่ โอ้ อันนี้เป็นหลักสปกนะ นี่ป่าเออ
เบิ่งหน่อไม้นำเด้อ
อื้อกัดคอ
อิหยัง
หมูแดง อ๋อให้เบิ่งหน่อไม้นำบ่
อือ
เอ้าก็นึกว่าหาเฮ็ดอย่างเดียว โอ้ขอบคุณผู้ชายเซ่ยๆนะคะโอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญเจดาวข่อยแล้วบ่กินละล่ะเบิ่งสูงแล้วเสียล่ะ ระวังผีบายหัวโอ้ย บ่มีค่ะอยู่นี่นี่ อยู่นี่บ่มีเพิ่นใจดีเด้นี่อยู่นี่เพิ่นนี่ก็บ่ได้ใส่หมวกมาได้ล่ะ เพิ่นนี่นี่ป่าป่าสาทางนี่ ขับมาหาในป่าสานะคะ
อันเบิ่งเฮ็ดอิหยังก็เพิ่น
แต่ว่าอีพ่อยก็หาเฮ็ดบวกได้แบบนี้แล้วนี่
เฮ้ยหอมเฮ็ด
เออหอมอยู่บอกเขาก็หอมอยู่ได้ <laughs> หอมนี่เฮ็ดในกระต่างบ่จากจะเป็นโพด <laughs> เออเออหอมเฮ็ดอีหลี มันเป็นกินยังไงวะเออนี่ อ๋อมันเป็นกินเฮ็ดเนาะ อู้ทุกคนที่อยู่น้ำกันนะคะนุสิภาทุกคนตะเวน ปลามันคือเป็นแบบนี้ เออนี่มันคือเป็นตายาอันแท้
ไม่เป็นศิลา
บ่ อู้มีคนมากินสปอนเซอร์ไว้อย่างดี
เอาลัดเลย
โอ้มีสปอนเซอร์อย่างดีนะคะในป่าอู้นี่แบบคือไอเข้ามาลบฝนเลยเนาะ สวงน้ำท่วมคักๆเลย นี่ก็เป็นทางไป
เมื่อยางอยู่ข้างนอกมันบ่
ทางอย่างเขาไปข้างในพูนพูนพูนมองฟังทางพูนจะสิบูป่าบ่
บูบ่นะ
โอ้
กระบูแน่แล้วมัน
ผมไม่ได้ใส่เกิบบูดได้ มึงสภาพ อยู่ดอนได้เนาะดอนภาษาอะค่ะดอนอยู่ดอนภาษา
บางนี่บางนี่
อยู่ป่าบะฮี อันห้องต้องห้องต้องงับ
ห้องเตา
ห้องเตางับอืม อันนี้ข้างนอกนะตรงย่างข้างในได้บ่ได้เด้ เนี่ยบ่เห็นได้นี่ ซ้ำหนึ่งบ่เห็นได้ตรงเคลียร์ ห้าหมายยาวๆอันนี้เฮ็ดอีหยังนี่ นี่เฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ดเฮ็ดเบื่อบ่หรือเฮ็ดหยังนี่
ไหนไหน
นี่ มีสองดอกนี่ดอกหนึ่ง
เฮ็ดเปลือก
เฮ็ดเบื่อบ่ โอ้ก็คือพอจะเนี่ยบ่เบื่อแท้ <laughs> อู้
เฮ็ดเผิงหัวนี่ เฮ็ดจะเสียดาย
ผู้ใดอยากมาหานะคะ คือ
อ้าวอาจจะ
เออ ทางนี้มันคือหกแต่ละอ๋อมันเป็นป่าเนาะ <laughs> อ๋อมันเป็นป่ามันก็หกปกติแหละ โอ้พอดีว่าไปกรุงอยู่กรุงเทพโดน อิหยังโจกหู โอ้ยไม่ไหมแง่หู <laughs> ไม่ไหมแง่หู เออไปก็ไปซอยเขาเสียมันแล้วก็รับจ้างไปในโตเลย อิหยัง
หน้าค่ะหลดเนี่ย
อืมหาการรถ เขาก็ซอยเข้าไปเรื่อยๆแบบเขาก็ประกาศขายนะมื้อนี้ ขายงูอ่ะ งูอ่ะไผบ่หูละ อันนี้ก็เฮ็ดเถ่าแล้วนะคะเฮ็ดค้อนเถ่า เฮ็ดค้อนมันเถ่าแล้ว
เอาสมราคาเฮ็ด
เออนี่ค่ะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะบ่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่า
ป้าไม่แฟน
เพราะว่าป้ามันแปลนแห้งทุกคน
เยอะค่ะ
หนูจะพยายามแบบสปีดกล่องสาๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องระแวงนำ ยังควงทาง งามไหมงามไหม
แค่ตะงูพอ
วันนี้เขาหาในป่าไผ่ไปได้เบิ่งนี่แปลนเบิดนี่ทุกคนนี่เห็นบ่ล่ะ นี่แปลนเบิด
ถ้าได้เฮ็ดเหรอ
เออ ห้อยเก่าเขาก็คักแล้วนี่เบิ่งเขาขุดเบิ่งนี่พุ่น มันแปลนเบิดสิให้เบิ่งหยัง แปลนจนบ่เหลือหยัง แปลนจนคือจังว่ามากวดทางนี่ ถ้าขามไปอีกฝั่งเลยบ่นี่
ได้
เบิ่งที่ล่ะแปลน
การเข้ามาหาแถวนี่นะ
เห็นบ่ เห็นบ่แปลนก็ยังว่า
เขาจะได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดได้เฮ็ด อุ้ย เออนี่จะต้องหาใหม่เคลียร์น้ำไหน เออเคลียร์เพราะว่าเขาเจ้ายังเคลียร์ จะลืมเอาไม้กวาดมา
ก็ผ่านเลย
อืม แต่ว่าก็บอกขามไปฟังนั่นเด้อฟังฟัง